นี่มา
อ๋ออันนี้คือหอยนางรมใช่ไหม
เอาได้เลย
ล่อมันโตใช่ไหม
ใช่ครับ เดี๋ยวไปติ้มเลย สิบโลยี่สิบโล
ใช้เวลานานไหมครับ
ประมาณนะ อันนี้ประมาณสามเดือนนะใช้ได้เลยครับ
สามเดือนเหรอถึงเราให้มันกินอะไร
สารอาหารมากับน้ำเป็นต้นอะไรเนี่ย
อ๋อแล้วถึงโลกหอยนี่เหรอมาจากไหน
มาก่อเองครับมันจะมากับน้ำเนี่ย
แสดงว่าพื้นที่นี่ก็คือว่าเป็นพื้นที่ที่เหมาะกับการเลี้ยงหอยตัวนี้นะ
เป็นตีสมบูรณ์ครับ มุก ใช่ครับใช่ซึ่งนางลุ่มผมผมตามไปตัวแต่ไม่ได้น้ำมันขึ้นมองไม่ อันนี้เพิ่งลงกับนี้ผมเสาลักพวกนี้มันจะมาเองอะเนาะ
อ๋อ
ไอ้พวกนี้ไม่เพื่อปืนตั้นมันจะประกอบ
สามเดือนถึงสี่เดือน
กับถ้าวายมามันก็เย่มา ตัวเย่
โอ
เต็มทีเต็ม้ทีสามเดือน
ใช่เราแค่ใกล้ก่อนครับใกล้ก่อนก็ได้
มันมันจะต้องได้ทุกเดือนใช่ไหมครับ
ครับอันนี้มันเพิ่งบางนี่เพิ่งรีเริ่มไอ้คือว่าไอ้เป็นวงจรนะไอ้ก็วงจรนะ
แต่เพียงแค่ว่ามัน
ไอ้มี
อืม
พอพื้นที่ทีนี้เขาไม่ได้เลี้ยงเป็นอาชีพ เขาจะหาตามธรรมชาติอ่ะถึงมันไม่ทันต่อตลาดใช่ไหม
อืม ครับ
นี่เนี่ยว่าทำเออรองรับตลาดตลาดเรากว้างแต่ว่าไม่มีผลผลิต ไม่มันตายไปที่ไหนถึงมันมากพอไหม
มันตายนี่เกิดจากอะไรครับ
นี่ ก็จะน้ำอ่ะบางช่วงฤดูกาลน้ำกับน้ำช่วงน้ำมันลดน้ำมันแห้งช่วงเดือนเจ็ดเดือนแปดเนี่ย
น้ำไม่ดีนะน้ำไม่เหมาะกับเขา อื
มันจะมีซะ
ม
นี่โอ้ยหนังลูก
อ๋อ
วัตถุดิบล้อรถใช้เป็นประโยชน์ดีกว่าไปเผาใช่ไหมเนี่ยเนี่ยนางลม นางลมจะมา
อันนี้
นางลมจะมาก่อครับ อย่างนี้ครับ เห็นไหมมันจะมาก่อเป็นตัว
อ๋อมันจะมาเกาะเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่
ตำเสาพวกนี้มันเขาเกาะไหมครับ
ก่อครับเต็มเลย
อ๋อแสดงว่าเวลาเราจะแกะนี่เราก็ต้องดำลงไปใช่ไหม
ครับต้องดำลงไป อันนี้ปลดแล้วเล็กกินมาแล้วเริ่มมา
อ๋อ
ทำเป็นตัว
อันนั้น ไอ้ได้กินนะครับ
คุณครับคุณเอามาคุณคุณคุณเอาไปกินหมดเลยเจ้าไม่อยู่เห็นไหม
ยางรถยนต์ที่แขวนเอาไว้นี่ประมาณเท่าไหร่อะครับ จักลอยวงได้ไหม
กาตาวา ลอยวงได้เลยครับ
ขอแสดงว่าห้อยไว้เต็มเลย
กลับเต็มไม่ได้ทุกคนที
อืม เดี๋ยวผมจะลองชิมหอยสดๆดูนะครับ นี่อะไรนี่
ยอครับยอ
อ๋ออันนี้พี่พี่
โชว์หน่อยโชว์หน่อยกำลังรอปลาครับ
อ๋อ
ปลาเป็นครับปลาเป็น
ปลาแป้นเหรอ
ไม่ปลาปลากระบอก
อ๋อทุกคนครับ เดี๋ยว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 รอดูพี่บังเขาเขาเขายกเดี๋ยว อ๋อ ผมไม่ได้เอาไม้นอกมาก็มันน่าจะมีเสียงลมรบกวนหน่อยนะผมว่าเพราะลมมันแรงอันนี้เราไม่ต้องใช้เหยื่อล่อใช่ไหมฮะ ดูพี่เขาจะมอง มองว่าปลามันจะเข้ามา เดี๋ยวเขาจะยก มันจะอยู่ในลักษณะไหน เดี๋ยวรอดูรอดู โอ้ยมันดึงไปถึงนู่นเลย อ๋อ อ๋อก็จะใช้ลักษณะของ แขน ค้ำเอาไว้ครับเพื่อนๆ นี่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 
กุ้งมีกุ้ง มีปลาอะไรบ้าง โอ้ยยอดเล่นผมมีกุ้งอะไรตัวโดด โอ้ปลาทงโอ้
ปลาทงปลาทง
ลูกปลากระบอก โอเค
น้ำขึ้นรีบตักครับพี่บัง
ครับสั่งไม่ไหวครับ สั่งที่เตะเลยครับ
โอ้ดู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 
เดี๋ยวบางวีผมก่อนไหมรอรอหน่อย
ไอ้ยะ สิบแปดนาฬิกาสิบนาทีครับ น่ามานั่งกินเบียร์มากเลยครับ กินเบียร์แล้วก็หอยสดๆอะไรเงี้ย รับทัวร์ไหมพี่บังเดี๋ยวผมเอาทัวร์มาลง
ไม่ครับผมลงแล้วไม่ได้ครับน้ำอูด
<laughs> น้ำโอน้ำโอ
น้ำอูครับน้ำอู
พี่บังไม่ทัวร์แบบว่าเพื่อนๆสักสามคนสี่คนอะไรอย่างเงี้ย
ได้ได้ได้โอเคโอเค
คิดเป็นรายหัวไปเลยใช่ไหมอ่า ได้ได้ได้รับไม่เกินกี่คนพี่บัง
อ้าวแล่บอหญิงสองนะครับจ่ายแล้วคน
<laughs>
ผมยกคนครับ จะต้อนรับอย่างนี้เลยครับ ผมยังไม่ผู้หญิงเลยครับ
ไหนคนแกะหอยไปไหนนะ
มีดอยู่
ตัวเต้าแตดแต่แปดทับเบิลครับ
ครับตามเขาว่าจริงๆครับ
<laughs>
จะสตอมีน้ำจิ้มครับ กินแบบเบื่อๆครับ หอยวัยรุ่น
อืม
จะได้ไหม
อืม ลมแรงมาก อืมเพื่อนๆมันก็จะมีความหวาน ของมันอยู่แล้วก็มันจะมีความเค็มของน้ำทะเลอยู่
โอเคนะครับ
อืม
เดี๋ยวฟังไปตลาดเดี๋ยว
พอแล้วครับ ขอบคุณครับบัง
มาโอกาสหน้าเดี๋ยวจะกินตัวใหญ่กว่านี้
ได้ครับ อืม ยอดกระถินก็หวาน
เป็นความบังเอิญนะครับเพื่อนๆที่ผมได้ไปชิมหอยนางรมสดๆที่ดึงขึ้นมาจากใต้น้ำทะเลนะครับผมก็ ไว้โอกาสหน้านะครับผมจะพาไปดูหอยตัวใหญ่ๆนะครับวันนี้เวลามันก็ใกล้ค่ำแล้วด้วยแล้วก็ผมก็ต้องรีบเดินทางกลับบ้านนะครับโอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะพาไปชิมแล้วก็ไปดูหอยแมงภู่ที่เขาเลี้ยงเอาไว้ด้วยนะครับผมวันนี้พี่เขาไม่สะดวกนะครับผมยังไงก็จะเก็บภาพแล้วก็บรรยากาศรายละเอียดมาฝากอีกครั้งอ้อผมลืมบอกนะครับตรงนี้ก็เป็นท่าเรือปตทสขที่สิงหนครนั่นเองครับเพื่อนๆ